ครับ วันนี้วันที่เจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผ่นอเมอร์ฟาสสำหรับดูดน้ำครับ จากบ่อ ยี่สิบแผ่นครับ ใช้แสงแดด โดยใช้ปั๊ม มิซูแม็กขนาดสองแรงสามนิ้วครับ เดี๋ยวผมพาชมปั๊มครับ ลื่นหน่อยครับ <laughs> ลงบ่อ โทษทีนะครับนี่ครับปั๊มแม็กซูแม็ก มิตซูแม็กครับ นี่ครับ สามแรงสามนิ้วครับ นะครับ นี้บริเวณแผ่น ยี่สิบแผ่นครับอเมอร์ฟาส ครับผมอันนี้ดูดน้ำบ่อครับ จากหจก พี เอส ซี Oil and Solar Cell ณหนองโนใต้ครับผม เดี๋ยวให้ดูกล่องครับ มีท่อเดิน ผมรีดจากสามนิ้วออกสองนิ้วครับ นะครับ เก็บกล่อง ไว้ ในห้อง ครับ ครับผมเดี๋ยวผมเปิดดูกล่องให้ครับนี่ครับ อันนี้กินกระแสไฟอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าโวลต์ ดี ซี ครับผม ปั๊มนี้รองรับโดยสอง สองร้อยโวลต์ครับ ครับ เดี๋ยวผมพาดูน้ำออกนะครับ มิตซูแม็กครับ สองแรงสามนิ้ว นี่ขนาดแดดประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีครับ ดูความแรงของน้ำครับ นี่ครับ ความแรงของน้ำโอเคเลยครับเต็มท่อเลยครับ มิตซูแม็ก จากหจก พี เอส ซี Oil and Solar Cell ณหนองโนใต้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ครับ สนใจติดต่อได้ครับ ปั๊มสองแรงสามนิ้ว ใช้แผ่นอเมอร์ฟาสยี่สิบแผ่น ต่อเป็น ห้าสติง ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอรีวิวแค่นี้ก่อนครับผม